วิธี นะครับวิธีเอาได สมมติว่าคุณแบ่งไปเป็นได E แล้วคุณจะเอาได E เนี่ยกลับคืนมาเป็นได C นะครับ ในตัวนี้ผมเป็นได C อยู่ ผมจะลากมา เนี่ย ลากให้มันว่างนิดหน่อยปึ๊บ พอว่างแล้วตรงเนี้ย ผมก็กด create new นะครับ มามันจะเป็นได E นะครับตอนนี้ของคุณเป็นได A แล้วใช่ไหม อันนี้คือได E ของคุณนะครับ แล้ว สมมติว่าคุณแบ่งได E เนี่ยมาเกินไปมันเยอะเกินไปอยากจะแบ่งกลับไปได C นะครับ คุณก็แค่ทำง่ายๆครับ เหมือนเดิมครับเหมือนที่จากที่คุณแบ่งได C ออกไป ก็ ลากมันมานะครับ ลากมันมานิดหน่อย ลากคือลากตามจำนวนที่คุณต้องการนะครับ ปึ๊บนะครับเนี่ยมันก็จะเป็นพื้นที่ว่างนะครับ มันก็จะเป็นไดที่ว่างคือ ไดที่จะสามารถเอามาใส่ได C ได้ แล้ววิธีเอามาใส่ได C ก็คือนะครับ คุณลากไอ้ ไดได E เนี่ย ลากไปสุดนะครับก็คือ เลื่อนยังไงก็ได้ ให้ไอ้ไดว่างๆเนี่ยมันมาติดกันกับได C นะครับ อย่างเช่นผมจะเลื่อนไปทางซ้ายนะครับเลื่อนไม่ได้ งั้นผมก็เลื่อนอันนี้ไปทางขวาแทน นี่นะครับเนี่ยมันก็จะมาติดได C แล้ว พอไดเนี่ยมันมาติดได C หรือมันมีได E ได D ยังไงก็ได้ก็ตามกันนะครับคุณ เลื่อนมาเลย เลื่อนมาเรื่อยๆให้มันติดได C พอมันมาติดได C แล้ว คุณมาคลิกที่ได C นะครับแล้วกดตรงเนี้ย merge นะครับก็คือรวมนะครับกด merge ไม่ใช่กด merge ตัวทีครับ กด ได C ครับ กดลากนะครับทับไปเลยครับทับไดที่มันว่างก็คือเป็นการเพิ่มนะครับ นี่นะครับคุณก็จะได้เนื้อที่กลับคืนมานะครับแล้วก็กด apply ทีนี้ครับกด apply กดตกลงกด restart คอมไปนะครับเป็นอันเสร็จนะครับ โอเคนะครับ